7 วันข้างหน้ายังมีอีกไหม พายุฤดูร้อน ฝนตกหนักแค่ไหน พยากรณ์อากาศ 8-14 เมษายน 2564 สวัสดีค่ะ วันพุธที่ 7 เมษายน 2564 มาพบกับพยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้า กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ใน 3 วันที่ผ่านมา พายุฤดูร้อนได้ช่วยทำให้ความร้อนอบอ้าว
ฝนตกหนักมากเลยครับ
ของประเทศไทยเบาบางลง
มองแทบไม่เห็นทางเลยนะครับ
หลายพื้นที่มีอากาศเย็นสบาย
ต้องจอดรถก่อนนะครับ
อีกทั้งมวลฝน
แล้วค่อยขับต่อ
ที่กระจายออกเป็นวงกว้างทำให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้มีรอยยิ้มบนใบหน้า ซึ่งหลายท่านก็ยังมีคำถามว่า พายุฤดูร้อนในครั้งนี้ จะมีอิทธิพลไปถึงเมื่อไหร่ และใน 7 วันข้างหน้า จะมีสภาพอากาศเป็นเช่นไร เราไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ถ้ากดแล้วขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
พยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 8 ถึง 9 เมษายน ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ สำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยพยากรณ์อากาศในภาคเหนือ ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน 2564 อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน 2564 อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในช่วงวันที่ 8-9 เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ ลมใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน อากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากพยากรณ์อากาศใน 7 วันข้างหน้าจะเห็นได้ว่า ในวันที่ 8-9 เมษายน ก็ยังคงมีฝนตกกระจายอยู่เป็นวงกว้างในทุกๆภาคนะคะ แต่คาดว่าจะมีปริมาณน้ำฝนลดน้อยลงจาก 3 วันก่อน แต่ที่น่าสนใจคือในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน ที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกครั้ง ในขณะที่มีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง จึงขอเตือนให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ และในส่วนของพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ เนื่องจากลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้ในช่วงวันที่ 10-14 เมษายน ในบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเตรียมตัวตั้งรับมือนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ